เราก็มาดู ที่สวนเป็ดน้ำแมนปาวานนะคะ ฝนตก บ่อยเนาะค่ะช่วงนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยสิ่งที่เยอะมากขึ้นก็คือหญ้าและวัชพืชนะคะ เดี๋ยวเราทำการกำจัดมันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ ลองปลูกต้นไม้สัก 2-3 ต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเอาเวิ้งนี้นะคะ ให้เป็นทางเดินเข้ามาให้ได้ก่อนนะคะ โอ้ดงผีเสื้อแน่เลยมีผีเสื้อแบบ เป็นสิบสิบตัวเลยอะ เห็นไหมคะโอ้โห ดูหญ้าแฝกเรานะคะโอ้โหโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วลูกหญ้าแฝกเกาะแน่นๆนะคะ ดูนะตลอดแนวเลยโตเป็นหนุ่มแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล็มมันหรือยังไงเอ่ย เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึง โตเป็นหนุ่มหมดแล้วลูก ตัดอันไหนตัดอันไหนบอกแม่สิคะ อ๋อตัดอันนี้โอเคเดี๋ยวค่อยๆตัดนะแม่กับพี่ตีตัดอยู่ข้างหลังนู่นน่ะเดินเข้าไปได้สบายแล้ว โอเคไหมคะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับผมชื่อปวันครับ ใครชื่อปวันยกมือขึ้น นะคะในที่สุด เราก็เปิดทางได้สำเร็จแล้วนะคะเราก็ตัดหญ้าที่มันสูง จะถึงหัวแล้วเนาะเราต้องรีบตัดไม่งั้นสูงมากเดี๋ยวมันเหนียวแล้วเดี๋ยวเครื่องมันเอาไม่ไหว นะคะเราก็เปิดทางเดินได้ละตลอดแนว เดี๋ยวข้างล่างค่อยเก็บมันอันนี้เปิดทางให้เดินได้ก่อน นี่นะคะเดี๋ยวเราใช้ไปประมาณสัก40 นาทีนะคะ เราก็พักเครื่องกัน สักครู่นะคะ เพื่อป้องกันการ ไหม้หรืออะไรก็ตามแต่พักเครื่องก่อนพักคนด้วยค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำการปลูก ทุเรียนนะคะที่ พี่ตีนะคะเขาเพาะบ่มมากับมือเขาบอกว่าขอดูหน่อยว่ามันจะเจริญเติบโตหรือเปล่า นะคะมีทุเรียน2ต้นมะม่วงเขียวเสวย1แล้วก็ มะม่วงน้ำดอกไม้1นะคะเดี๋ยวมาดูเนาะ ถึงความพัฒนาการ ว่ามันจะสามารถแบบรอดไหม นะคะ นี่นะคะหญ้าแฝกโอ้โหเติบโตได้ดีมากเลยลูกโตเป็นหนุ่มหมดแล้วทั้งแถบทั้งแนวเลย ฝั่งนี้นะคะมันจะแบบเหลือพื้นที่ หน้าตัดสักประมาณ1.50 เมตรถึงไม่ถึง2 เมตรดีอะค่ะแต่เราก็ปลูกหญ้าแฝกไว้ตลอดแนวแล้วนะคะมันก็ อาจจะช่วยป้องกันการดินสไลด์ เสียทรงอะไรอย่างเงี้ยได้บ้างนะคะดูหล่อมากเลยอะฝนตกมันทำให้แบบ มันโต มากเลยดูสิคะทั้งตลอดแนวเราปลูกไว้ ปลูกเองกันหมดเลยนะคะนี้ค่อยๆปลูกใช้เวลาปลูกประมาณเป็น อาทิตย์2 อาทิตย์นะคะถึงจะได้ล้อมรอบกรอบทั้งหมด นะคะทำแล้วก็รู้สึกภูมิใจเนาะ ดูนู่นไปสุดยาวถึงตรงนู้นเลย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ดิน มัน อะไรอะคะ สุดตัวนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าเราจะแบบ ทำยังไงกันต่อปลูก ในบางส่วนนี้ก็คือนี่ตลอดแนวที่เราทำการ อะไรอะ ปลูก หญ้าแฝกนะคะแต่แบบอาจจะแบบไม่ไหวจริงๆ ประวันเห็นอะไรไหมคะมีไข่ไหมคะ ใช่ไข่ไหม มีไข่กี่ใบ How many eggs ว้าไม่โดนมันนะคะ กี่ใบครับ ฮะ How many ไม่เอาเดี๋ยวแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไรเดี๋ยวเป็นไข่งูแล้วมันโบร่ออกมาทำไงอะ มีกี่ฟองคะ มีกี่ฟองคะ5 ฟอง โถโลกมี4ค่ะ 4S โอเค go มันยังไม่ยอมฟักเป็นตัวสักทีนะคะ อันนี้นะคะเราก็ ค่อยๆกำจัดวัชพืชไปนะคะ นี่นะคะ ทำวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นทุเรียนกันก่อนนะคะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นิดนึง จะได้มีที่ปลูก ดู อันนี้นะคะก็เป็นวัชพืชนะคะที่เราโอ้โห ถอนขึ้นมานะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อย กำจัดมันทีเดียวนะคะ อันนี้นะคะ ต้นกระท่อมของเรานะคะ อันนี้สูงประมาณไหนแล้วเนี่ย พี่เป็ดขามายืนดูหน่อย สูงประมาณสัก เกือบเอวแล้ว จาก สักประมาณแม่ว่าน่าจะ50 เซนนะคะ ใบแตกดีมากนะคะ เพราะว่า ปลูกริมคลองด้วยหรือเปล่าไม่รู้ดินดีนะคะ เพราะว่าปลูกที่บ้านซื้อมา2ต้น ต้นนี้ปลูกที่บ้าน เอ้ย ต้นนี้ปลูกที่สวนเนี่ย โตแบบจะ50-60 เซนแล้ว แต่ที่บ้านยังแบบ เตี้ยมอตออยู่เลยอะ <laughs> ก็เลยแบบเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองปลูกทุเรียนกันดูนะคะ ว่ามันจะ รอดไม่รอด รอดไม่รอด มาลองดูกันเลย ไหนตีทำหน้าสู้ๆสิลูก ขายไหมคะ ทำหน้าซื่อๆอ่ะพี่เป็ด พี่เป็ด พี่เป็ดรดน้ำเก่งมาก โอเค ใช่ พี่เป็ดไปเอามารดช่วยพี่ตีนะ นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นอะไร ต้นมะม่วงนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับลูก พี่เป็ดวางไว้ก่อนนะ เป็ดน้ำ โอ้ เก่งมาก ไปช่วยพี่ตี ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยนะคะ จะได้แบบสดชื่นนิดนึง ใช่ เอาวางไว้นะครับ คนเก่ง เดี๋ยวดูทุเรียนนะ ค่ะ เด็กๆก็ เล่น อยู่กับดินกับทรายเนาะ จะได้อยู่กับธรรมชาติลูก นี่นะคะ เดี๋ยวให้พี่เป็ดปลูกต้นทุเรียนของเรานะคะ นะลูกนะ ที่เราไปเที่ยวจันทบุรีมาไง เขาบอกว่าแบบ ต้องแบบให้รากมันเงยแล้วปลูกเป็นเหมือนแบบให้มันโดมๆโคกๆขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแบบเราจะปลูกสำเร็จไหม ปะวานดึงออกได้ไหมคะ ดึงออกได้ไหมลูก นี่นะคะ ให้ ประวานนะคะ ระวังดีดมือตัวเองนะครับลูก วันดึงต้นไม้ออกได้นะแม่อนุญาต อันเนี้ยมันเป็นวัชพืชลูก ต้องปลูกให้มันเป็นโคกขึ้นมา เดี๋ยวลองดู ว่าจะรอดไหม <laughs> ช่วยกันช่วยกันลองดู สังเกตนะคะเห็นไหม อันนี้เขาเอานี่ปลูกตรงโคกนะคะนี่ก็จะแบบสูงขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวลองดูนะ พอดีไปสวนทุเรียนแล้วว่าคุณลุงเขาสอนมาว่าให้ปลูกประมาณนี้
จะรอดหรือร่วง
จะรอดหรือร่วง
แล้วขอเอาไว้ตรงนี้
นี่นะคะต้นที่สองของเราสำเร็จแล้ว ทุเรียน นี่นะคะมาอีกทีนะคะพริกนะคะพร้อมกินแดงทั้งต้นมีตั้ง20เม็ด20กว่าเม็ดได้โอ้โห นี่นะคะเป็นมะละ พริกแล้วก็ มะเขือนะคะพอดีเราไม่ได้มา หลายวันมันก็เลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
สุกไปละน้ำมันลูกน้ำมัน
ทำไม
น้ำมันลูกอยากเซลอยากรู้อยากรู้นี่คือผลผลิตของไม่ลดค่ะพี่เป็ดนี่คือผลผลิตของเรา
ดู